รัฐบาลก็มั่นใจนะคะว่าจะเร่งเครื่องแล้วก็ดึงเม็ดเงินต่อยอดการส่งออกสินค้ายานยนต์ไทยให้เติบโตกว่า 5% ของมูลค่าการส่งออกค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและสมาคมในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์มั่นใจ นักลงทุนจำนวนมากจะร่วมงานแสดงสินค้าชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์และอุปกรณ์ตกแต่ง 2568 ในวันที่ 3-5 เมษายนนี้ เนื่องจากชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์ของไทยได้รับการยอมรับจากทั่วโลกมายาวนานกว่า 50 ปี โดยปีที่แล้วไทยส่งออกสินค้าชิ้นส่วนยานยนต์และอุปกรณ์มากกว่า 543,000 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 5.15% ของมูลค่าการส่งออกรวม โดยตลาดที่สำคัญได้แก่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น มาเลเซีย แอฟริกาใต้ และอินโดนีเซียค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ